ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เปิดคลิปมาตอนประมาณบ่ายสองนะคะ ทุกคนค่ะก็กุรีกุจอเพื่อที่จะไปรับลูกแล้วก็ไปส่งของด้วยนะคะ วันนี้ออเดอร์ก็เข้าปังๆรัวๆมาก ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยมะขามกวนของเราเป็นของดีจากจังหวัดเลยเป็นของฝากจากจังหวัดเลยนะคะ เป็นมะขามหวานกวนใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ทุกคนอร่อยมากทาเป็นแยมก็ดี แล้วก็กินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็เลิศนะคะ ใส่ขนมปังยิ่งแบบอืมมันอร่อยมากทุกคนค่ะต้องใครสนใจที่ยังไม่ได้ลองก็ ทักมาหาเบลที่ช่องทางการติดต่อที่เบลใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนใครที่ทักมาจับมาจองกุนเชียงปลาของเราไว้ก็อดใจรอสักนิดนึงกุนเชียงของเราก็จะเข้าเร็วๆนี้นะคะ มีทั้งกุนเชียงปลาแซลมอน กุนเชียงปลาสลิดแล้วก็กุนเชียงอกไก่นะคะ ใครสนใจก็ทักมาจับมาจองกันไว้ได้กุนเชียงของเรา number one อยู่แล้ว เป็นชนิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาไปทอดน้ำใช่ไหมเขาก็จะแบบว่ากรอบนอกนุ่มในโอ้มันเป็นเด้งๆอยู่ในปากว่ามันมีโคโยตีเต้นอยู่ในปากพุ่นละ <laughs> มันเด้งมากอะนะทุกคน <laughs> ก่อนที่เราจะไปข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็จะมีการทาแป้งทาลิปสติกสักนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแดดมันร้อนมากเออถ้าเราออกไปแบบว่าหน้าสดเลยก็กลัวว่าคนที่สัญจรไปมาจะตกใจเอาว่าแบบโอ้ขี่รถลงคลองเฮ็ดจั่งใดเอาตกใจหน้าฉัน ก็ต้องแบบทาลิปสติกกันนิดนึงนะทุกคนทาแป้งกันแดดสักนิดนึงแล้วก็ใส่เสื้อกันแดด ช่วงนี้เบลก็ติดใส่หมวกกันน็อกมาก เพราะว่าเบลเป็นต้อลมทุกคน ถ้าบ่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตาจริงๆ เมื่อก่อนนี้ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ พี่เตยเอาให้ตั้งนานเลยตั้งแต่กลับมาอยู่ใหม่ๆ ตั้งแต่อยู่ห้องเช่าเนี่ยหมวกกันน็อกสีขาวใบเนี้ยพี่เตยเป็นคนเอาให้ แต่ว่าเบลไม่ใส่เพราะอะไรรู้ไหมเบลย่านผู้บ่าวเดียวบ่เห็น เบลกลัวผู้ชายไม่มองย่านคนเดียวบ่เห็นอันนะอันเฉิดฉายของเฮาปากแดงๆของเรากลัวคนไม่เห็นเบลก็เลยไม่ใส่ แต่ว่าวันนั้นเป็นต้อลมค่ะทุกคนค่ะบ่ใส่กับบ่ได้เด้อบาดทีนี้ <laughs> ต้องรักษาดวงตาเอาไว้ เพราะว่าลูกเรายังเล็กอยู่ เบลก็เลยใส่หมวกกันน็อกค่ะทุกคนค่ะ ไปส่งของกลับมาแล้วแล้วเบลก็แวะเข้าไปรับน้องอนานะคะ ไปรับน้องอนาเรียบร้อยก็ซื้อกับคงกับข้าวแล้วก็กลับมาบ้านอรอรับพี่อดินอยู่ที่บ้านพี่เตยนะทุกคนพอรับพี่อดินเสร็จเรียบร้อยก็สอนการบ้านอยู่ที่บ้านพี่เตยแป๊บหนึ่งวันนี้มีการบ้านศิลปะแล้วก็คณิตศาสตร์ให้วาดรูปบ้าน แล้วก็เขียนด้วยว่าความสูงเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยทุกคนค่ะอยากแห้งอันความเซนติเมตรมิลลิเมตรว่าศอกนี่โอ้ยเบลไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนเปิด Google จน ว่าวินแต่ว่าก็สอนลูกนะ ไม่รู้ลูกจะเข้าใจหรือเปล่าตัวแม่เองยังได้เกรดหนึ่งเลยลูกเอ้ยส่วนลูกนี่บ่ต้องถามดอกคันครูให้ผ่านก็เอาโลดเด้อ <laughs> บ่ต้องจำเป็นต้องว่าต้องได้เกรดสี่ดอกแต่แม่นี่ ได้เกรดหนึ่งแม่ก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำบ่เบียดเบียนผู้ใดก็พอแล้ว อันนี้ก็คือเบลสอนลูกนะทุกคน <laughs> บ่ต้องอิหยังมากมายเฮาก็บ่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่น ขอแค่เราทำมาหากินได้ก็พอ สอนการบ้านลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เขา enjoy เล่นไปอยู่ในบ้านเนาะทุกคน วันนี้เบลก็จะมาขึ้นโครงของอ่าเล้าไก่ของเราไว้ก่อนนะคะ เบลจะเอาไม้ที่ยังมีอยู่นั่นแหละทุกคนเอามาทำเป็นเสาแล้วเบลจะซื้อ มันจะเป็นเหมือนตะข่าย แต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะทุกคนเบลไปดูไว้แล้ว ม้วนหนึ่งอ่ะมันประมาณพันหกนี่แหละ เบลอะรอเงินออกก่อนว่าเบลจะไปซื้อนะทุกคน คือเบลอะเวลาที่เบลทำอะไรอย่างที่เบลบอกเบลจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะคะ ก็คือแต่เงินเดือนใกล้ออกแล้ว เราค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรบ้างเราก็จัดแจงค่าใช้จ่ายให้มันเรียบร้อยนะเบลจะไม่ไปดึงเงินแบบว่าที่เราเก็บไว้มาใช้แบบว่ายืมก่อนหรือยืมไปยืมมามันก็จะหมดอันนี้ไม่เอาเบลก็เลยแบบขึ้นโครงไว้ก่อนนะทุกคนว่าเราจะทำเขาแบบไหนเบลจะไม่ทำกว้างมากนะทุกคนเพราะว่าในตัวของอ่าเล้าไก่ตรงเนี้ยตรงหลังคาเนี่ยมันก็กว้างพออยู่แล้วเบลจะทำแบบว่าให้เขาอ่าโดนแดดสักนิดนึงเยื้องออกมาสักนิดนึงนะทุกคนแล้วก็ล้อมรอบให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาไก่แค่สี่ตัวอยู่ประมาณนี้เบลว่ามันก็โอเคนะมันไม่ได้แบบว่าแคบมากแล้วก็ไม่ได้กว้างมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยถ้าจะปลูกต้นไม้จริงๆอ่ะต้นไม้มันก็จะไปเบียดกับตัวหลังคาใช่ไหมมันก็ไม่เท่าไหร่เออเพราะตรงเนี้ยเราก็อ้อประมาณนี้แหละเบลคิดว่ามันก็น่าจะโอเคนะทุกคน ดีไซน์การทำเล้าไก่ของเบลนะทุกคนเบลจะเปิดค่อนข้างที่จะแบบให้อากาศมันเข้ามาแต่ว่าเบลจะเอาตะข่ายพลาสติกอะวางไว้สำหรับอันแรกใช่ไหมส่วนข้างนอกน่ะเบลมีเขาเรียกอะไรที่มันเป็นเหมือนตะข่ายดักปลานะทุกคนเป็นของคุณตาเบลมั้งสมัยก่อนเนาะ มันมีอยู่ในถุงถุงกระสอบอะเบลรื้อของออกมาจากศาลาตรงนี้แหละเบลเห็นอ่าสแลนสีเขียวด้วยอยู่ในถุงแล้วก็มีอ่าตะข่ายดักปลาน่ะที่สานด้วยมือน่ะคุณตาเบลเป็นคนทำแน่เลยอันเนี้ยเพราะว่าสมัยก่อนน่ะเบลเคยเห็นคุณตาชอบทำอันนี้แหละถักถักถักแล้วก็แกก็เอาเขาเรียกอะไรโซ่เล็กๆใส่เข้าไปแล้วก็เอาไปดักปลาใช่ไหมทุกคนเออนั่นแหละเบลว่าจะเอามาใส่ไว้ด้านข้างเวลาที่สมมุติว่าอ่าหลวยหลายนะหลวยหลายก็คือ <laughs> ก็คืองูนั่นแหละทุกคนถ้านางมาหรือว่าจะมากินไก่เราเนี่ยนางก็จะติดตะข่ายก่อนเป็นอันดับแรกนางก็สิเข้ามาบ่ได้นะคะนะเบลก็คิดไว้เนาะว่าไม่ให้แบบว่าเออมันเข้ามาอะไรเงี้ยเบลจะทำความสูงก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็จะล้อมรอบให้ไปถึงบนศาลาเลยนะบนหลังคาเลยไม่ให้แบบว่าเขาบินออกไปได้หรืออะไรเข้าบินเข้ามาจับไก่เราได้เนี่ยก็ปิดไว้เลยแล้วก็จะทำประตูทางเข้าด้วยนะทุกคนทางโน้นนั่นแหละแล้วก็เอาประมาณนี้เบลว่ามันก็สวยดีนะมันก็ไม่ได้แบบ ใหญ่มากไม่ได้เปลืองพื้นที่มากก็อยู่ในพื้นที่ของเขาอย่างเงี้ยด้านล่างเบลก็จะเอาไม้ไผ่รองซะก่อนนะทุกคนหรือว่าถ้ามันมีรูมีอะไรเราก็หาอิฐหาอะไรมารองไว้แล้วก็เอาไม้ไผ่น่ะทุกคนมาวางด้านล่างใช่ไหมแล้วก็ตอกตะปูเข้ากับเสาอันใหญ่มันจะได้ยึดกับไม้ไผ่อันเนี้ยเอาไว้เบลก็ขุดหลุมฝังแล้วแหละทุกคนคือเราถ้าเราล้อมเข้าไปอ่ะถ้าสมมุติว่ามันไม่คงทนเบลคิดว่าไหมเนี่ยเบลฝังไปเบลก็ยืนคิดไปนะทุกคนว่าถ้าสมมติว่าเสาอันเนี้ยมันไม่คงทนเดี๋ยวเบลจะเอาเสาที่ว่าทำบ้านตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ดีไหมมันจะอันนี้ไปหรือเปล่านะเบลก็ไม่แน่ใจเบลก็เลยลองดูแต่คิดว่าถ้าจะมาฝนตกมาหรือลมพัดมาอย่างเงี้ยเสาที่มันเป็นไม้ไผ่เงี้ยเอาไม่อยู่แน่นอนถ้าจะทำจริงๆเราจะเลี้ยงจริงๆก็ต้องแบบทำให้มันแบบคงทนเลยเนาะเนี่ยแบบเสาไม้ไผ่แบบว่ามันไม่อยู่แน่นอนเลยแบบมองแล้วแบบอืมเบลก็ยืนไปด้วยทำไปด้วยนะส่วนตรงเนี้ยเบลก็จะตัดส่วนเกินของหลังคานั้นออกนะมันน่าจะเป็นที่ใส่เขาเรียกอะไรอ่ะอ่าสังกะสีนี่แหละลุงอีกคนนึงแกคงจะบรรลือออกไปใส่บ้านหลังนู้นมั้งเบลก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วไม้มันก็ยังยาวมาถึงตรงเนี้ยแต่มันผุแล้วเบลก็เลยเอาเลื่อยไฟฟ้าของเราเนี่ยมาตัดตรงนี้แหละทุกคนตัดส่วนเกินเขาออกเบลจะทำประตูด้านนี้แหละที่เบลเอาไม้ไผ่กั้นไว้เนี่ยทำประตูเปิดเข้าไปเวลาที่เราเดินเข้าไปเก็บไข่ใช่ไหมหรือว่าเราเดินเข้าไปทำความสะอาดให้อ่าน้องไก่ของเราอยู่อืมเบลก็จะทำประตูเข้าไปด้วยอืมทุกคนมันก็ดูแบบน่ารักกิ๊บเก๋ไปอีกแบบนะดูดิมันแบบมันเป็นแบบคอกแบบเล็กๆมินิมอลมีแบบว่าให้รับแสงแดดด้วยแล้วก็มีแบบประตูเข้าไปด้วยมุมเนี้ยแดดออกมาดีมากเลยนะทุกคนเวลาที่ตะวันมันขึ้นอ่ะใช่ไหมแล้วแดดมันก็ส่องลงมาตรงต้นกล้วยเนี่ยจะเยอะมากๆเบลว่ามุมเนี้ยแดดไก่น่ะเขาจะออกมาอาบแดดแบบว่าพือปีกนู่นนี่นั่นชมเชยแสงแดดก็น่าจะสวยงามอยู่นะทุกคนเออ <laughs> ตัดแต่งส่วนเกินยังไม่เสร็จหรอกทุกคนยังตัดไม่ได้ไอ้นี่เลยแบตเตอรี่ของอ่าเลื่อยของเราน่ะมันหมดเบลก็เลยหยุดทำทุกคนเบลเดินไปเดินมาไปรดน้ำตรงนู้นตรงนี้ก็มืดค่ำแล้วค่ะพอมืดค่ำมาเราก็มาจัดกับข้าวให้เด็กๆเนาะวันนี้ก็จะผัดปลาทูน่าปลาทูน่ากระป๋องอ่ะผัดใส่ซอสมะเขือเทศให้เด็กกินกับข้าวเพราะว่าข้าวเบลหุงไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแล้วก็จะคั้นน้ำส้มให้เด็กๆด้วยส้มเบลซื้อมาประมาณสามโลทุกคนเออคั้นวันเว้นวันให้เด็กๆกินเสริมวิตามินซีในร่างกายนะก็จะได้แข็งแรงแข็งหยังเนาะวันนี้ไม่รู้สึกหิวหรือไม่รู้สึกอยากกินอะไรเลยทุกคนแล้วก็อ่าบังคับใจตัวเองด้วยว่าแบบเราไม่ได้ทำงานเยอะเราไม่ค่อยได้แบบว่าเหงื่อออกเยอะมันก็ไม่ได้ต้องกินขนาดนั้นตอนเย็นเบลก็เลยเลือกที่จะไม่กินอะไรเลยกินน้ำกับพ่อ ที่คั้นน้ำส้มเบลก็ซื้อมานะทุกคนเวลาจะใช้นี่หาอะไรไม่เจอเลย แต่ว่าพอเราไม่ใช้เนี่ยเห็นเห็นทุกอย่างเลย พอเราไม่อยากจะใช้นี่เห็นมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้รู้หมด แต่พอเราจะทำหรือว่าเราจะเอามาคั้นนี่จักอยู่ใช้คือไอ้ที่คั้นน้ำส้มที่เบลซื้อมาเนี่ยไม่รู้หายไปไหนเบลไม่รู้เลยเบลก็เลยเอากระชอนไอ้ที่ร่อนแป้งน่ะมาลองน้ำแทนแล้วกันเนาะแล้วก็เอาช้อนคนๆเอาให้น้ำมันลงไปข้างล่างนะ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกทีอยู่คนเดียว เก็บคนเดียวหาคนเดียว แล้วก็หาไม่เจอ มีใครเป็นเหมือนเบลบ้าง <laughs> เบลก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เวลาที่ตอนกลางคืนนะทุกคนเวลาเราเปิดไฟใช่ไหมเบลกะว่าเบลจะนั่งแบบชิลๆอยู่แบบตอนกลางคืนลมพัดเย็นเวลายืนทำกับข้าวก็เหมือนกัน มันจะมีอะไรมากัดคอเราสักอย่างอะทุกคนมันจะเป็นมดนะแต่ว่ามันมีปีกเขาเรียกว่ามดปีกใช่ไหมที่ว่ามันบินมาชอบมาตอมไฟอะเวลาที่มันเห็นคนตามแขนตามขานั่งกับบกัดเดี๋ยวทุกคนนางไม่กัดนางจะมากัดที่แบบต้นคอเราจะมาใส่ศอกข้อเฮาแล้วก็จะชอบไปข้างหลังตรงแบบเสื้อชั้นในเราแล้วก็จี้เข้าไปแล้วก็กัดเข้าไปแล้วเจ็บมากมดอันเนี้ยเจ็บกัดเจ็บกว่ามดแดงอีกนะทุกคนมันมีปีกอ่ะมันเจาะเข้าไปนี่คันมากเลยนะเบลนี่ยืนเห็นไหมตอนที่เบลคั้นน้ำส้มอยู่เบลจับคอเบลอยู่บ่อยๆนะก็คือนางเข้าไปข้างหลังนะรู้ว่าเรามือไม่ค่อยถึงข้างหลังยิ่งฉันอยู่คนเดียวลูกฉันกันว่าท่านได้หูจักความกามากัดข้างหลังฉันก็บ่เข้าใจ <laughs> ก็ได้สะบัดสะบัดเสื้อออกก็ไม่ออกนะทุกคนก็แบบแอบอยู่ในเสื้อแล้วก็จี้เข้าไปข้างหลังเรานี่ไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรกับมดนักหนาไม่เข้าใจชาติที่แล้วเป็นผู้ชายบ่อ้าวหือมดนี่ <laughs> คือมักมาเขาเสียฉันเนี่ยจะโบยุ่งเงิดคือกันไม่ว่าจะมดแดงก็ไต่เข้ามามดปีกก็มาที่ข้างหลังเอ๊ะเป็นอะไรกับร่างกายฉันนักหนาบ่เข้าใจเลย <laughs> เบลคั้นน้ำส้มเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนก็เตรียมน้ำส้มไว้แล้วแล้วเบลก็จะมาผัดปลาทูน่านะก็วันอาหารในเนี้ยเป็นเมนูโปรดของพี่อดินตั้งแต่เขาเป็นเด็กแล้วแหละทุกคนพอน้องอนาโตมาใช่ไหมเบลก็ชอบทำอันเนี้ยมันง่ายแล้วมันก็รวดเร็วใช่ไหมล่ะทำอันเนี้ยทีไรอ่ะพี่อดินจะกินข้าวเยอะมากทุกคนกินข้าวที่ละสองจานน้องอนาก็กินข้าวหมดเยอะมากเนาะและอีกอย่างที่อดินกับอนาชอบก็จะเป็นสปาเกตตี้ทุกคนกับผัดอันนี้แหละกูคือกินได้เยอะมากๆเลยสองคนเนี้ย
แก้วของใครของมัน พี่อดินเอาเยอะไหม
โอ้เยอะอยู่ครับ อันนี้ขยับด้วยพอน้ำออก พอเสร็จแล้วไข่ ไอ้ทิ้งใจนี่
ฮะไม่กินน้ำอะไร
ไม่เอาเอามาให้หนูนั่นแหละ
ปลา
น้ำส้ม
ส้มเหรอ อร่อย
อยากกินน้ำ
เท่ากันยัง
คนเดียว
อืม
อยากเอาน้ำ
น้ำอะไร
น้ำกับส้มเหรอ
ก็กินดิกินน้ำ เฮ้ย ไม่จังเลย
แม่เอาน้ำเหรอ
อันนี้น้ำอันนี้น้ำส้ม
น้ำส้มเหรอ
อันนี้น้ำค่ะ เป่าแล้วลูก
ก็เป่าเป็นอยู่แล้วก็เป่าแรง
หนูอย่าร้องไห้ลูก หนูตักขึ้นมาคำเล็กๆใช่ไหมอืมแค่นั้นหนูก็เป่า
คำเล็กๆอันนี้
อ่ะ อ่ะกิน ร้อนไหม อุ่นๆเห็นไหมเห็นปะ ไม่มีอะไรยากในโลกใบนี้อยู่ที่การฝึกฝนเท่านั้น ถ้าเราฝึกได้เราก็จะทำเก่ง น้องนาตั้งใจกินข้าวนะลูก เดี๋ยวไม่โตนะ
กินส้มด้วยแล้วก็กินน้ำด้วยเนี่ย
อืม นั่นแหละ ถ้าใครไม่กินข้าวเดี๋ยวมันจะไม่โต
อือฮึ
พอมันไม่โตแล้วทีนี้ก็จะสมองไม่ดีเวลาไปโรงเรียน รู้ไหม
รู้
รู้
อืม
กินส้ม
ฮะ
กินส้ม
กินส้ม
อะไร กินข้าวด้วย
เป่าสิลูกเป่า หนูก็จะให้มันร้อนเข้าปาก
อาดิชิลือ
เป่า ครับนั่นแหละ ชิมดูสิน้ำส้มมันอร่อยไหม นาชิมดูสิน้ำส้มมันอร่อยไหม
ก็เลยนิดเดียว
ทำไมมันอร่อยนิดเดียว แม่ชิมที่มันเป็นรสชาติยังไง อืมก็แซ่บไปนี่หลังมาอร่อยนิดเดียว
แซ่บ
แซ่บอนาบอกสิ มันแซ่บมาก
แซ่บมาก
<laughs> พี่ดินบอกว่ามันอร่อยนิดเดียว แสดงว่าพี่ดินไม่ชอบ ใช่ไหม
ใช่
งั้นมาม่ากินนะถ้าไอดินไม่กิน <laughs> ถ้าไอดินไม่กินมาม่ากิน <laughs> ถ้าไอดินไม่กินมาม่ากินเอง
ไม่อยากกิน ไม่กินแล้ว
เอาได้กินดิ
ไม่อยากกิน
อันนั้นหอมหัวใหญ่อร่อยนะ
พ่อ อันนี้จะ
อานามากินข้าว
นี้ดู
เออหนูไม่อยากกินหนูก็ไม่ต้องกินหนูก็วางไว้อย่างนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็ให้แม่ว่ายังไง
อืม แต่หนูจะกินอันเดียว
อืม อ่าแค่ได้คู่ เดิน Shut the fuck, shut the fuck up, everybody talk,
ไม่เอา
body.
ไม่อยาก
อ่ะแม่นาเต้นอยู่ Shut the fuck, shut the fuck up, everybody talk, body talk. Shut the fuck, shut the fuck up, everybody talk, body talk.
ไม่หนูอิ่มแล้ว
กินไม่หมดเหรอ โอเค
อืมแล้ว
อืมแล้วก็พอแค่นั้นแหละ กินน้ำ
นะ
แค่นี้เหรอ
เอาก็ใจไป ก็กินน้ำ
เด็กๆก็สนุกสนานกับการรับประทานอาหารตอนเย็นไปนะทุกคนเบลก็ทำงานไปด้วยนะคะ วันนี้เบลก็ตอนเย็นก็รันออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วก็มานับออเดอร์ใหม่จดที่อยู่ไว้ เพราะว่าอ่าคืนนี้เบลจะแพ็คของไว้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้เบลก็จะทำคลิปเพราะเบลต้องไปช่วยงานพี่เตยที่งานศพด้วยพรุ่งนี้ก็จะเอาศพไปวัดเนาะทุกคน แล้วก็จะทำบุญต่อเลย ก็ประมาณทำบุญก็ประมาณคืนนึงนี่แหละทุกคนทำบุญไปด้วยเนาะก็จะมีการห่อข้าวต้มอะไรอย่างนี้ ส่วนคืนนี้เบลก็รันออเดอร์เรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยเบลก็เข้าไปแพ็คของแล้วก็อาบน้ำพาเด็กๆเข้านอนสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ